ครับตอนนี้เรากินก๋วยเตี๋ยวกินข้าวเรียบร้อยแล้วเราจะไปที่เขื่อนนะครับ ไปเขื่อนประธานอะไรชนนี่แหละ <laughs> ของ ห้วยสมองไม่คิดอะไรไม่ออก <laughs> จะพูดก็พูดก็นึกชื่อไม่ได้ ชลประทาน นครนายก นี่สิ นั่นแหละ เดี๋ยวค่อยขับไปเรื่อยๆนะครับ ข้างหน้านี้เองอะครับ อุทยานวังตะไคร้ ฮะ อ๋อ เขื่อนด่านปราการชลนะครับบ่าวแจ๊คเคยมาแล้วนะครั้งนู้นนะครับท่านผู้ชมเคยมากับอีแม่ครับ พอดีวันนี้มามีโอกาสมาก็แวะมาดูอีกครั้งหนึ่งเนาะ ไหนๆมาก็เข้ามาเที่ยวเลย และเดี๋ยวก็จะไปเที่ยวที่อื่นต่อนะครับท่านผู้ชมอาจจะเก็บรายละเอียดไม่ค่อยจะมากนะครับ วันนี้เป็นวันธรรมดานะครับนักท่องเที่ยวอาจจะไม่ค่อยมีนะครับท่านผู้ชมส่วนมากเห็นแม่ค้าเขาบอกว่า วันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยอาจจะนักท่องเที่ยวเขาจะเยอะครับ ดีเหมือนกันนะครับไม่เยอะบ่าวแจ็คจะได้ขับรถสบายๆไม่ต้องมาคอยระมัดระวังเนาะ ยินดีต้อนรับนะครับ ขุนด่านปราการชล ตอนนี้เวลา 10:27 น.นะครับตอนเนี้ยมันอากาศมันร้อนแล้วเริ่มร้อนแล้วนะครับแต่ตอนเช้านี่นะอากาศนี่หนาวอ่ะ อากาศนี่เย็นเย็นอ่ะครับ เขื่อนใหญ่อลังการมากๆเลยนะครับ
ครั้งก่อนที่เบาแจ็คมานะครับเบาแจ็คมากางเต็นท์นอนกับอีแม่ครับท่านผู้ชมมานอนค้างคืนมากินบรรยากาศที่นครนายกแถวๆนี้แหละครับ ครับเดี๋ยวเบาแจ็คจะขึ้นไปข้างบนนู่นเลยนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้นะเจ้าหน้าที่เปิ้นบอกให้เบาแจ็คไปคัดกรองก่อนนะครับเปิ้นจะมีจุดคัดกรองอยู่ตรงหน้าเขื่อนนะครับปะโอเคครับเดี๋ยวเบาแจ็คไปชุดคัดกรองก่อนถ้าไม่ผ่านจุดคัดกรองนะเขาไม่ให้ขึ้นนะครับ
สวยอ่ะ จอดตรงนี้แป๊บนึง โอ้โหน้ำใสใส โอ้โหดูเนี่ยนะเขากำลังปล่อยน้ำเห็นไหมนะเขาปล่อยน้ำอ่ะ แล้วตรงข้างบนเนี่ยนะจะมีรถเขาบริการนักท่องเที่ยวนะครับพาบนเขื่อนไปกลับครับท่านผู้ชมตรงนั้น นะครับ โอ้โห มา โอ้โหเนี่ยเขาปล่อยน้ำแล้วนะท่านผู้ชม ใหญ่ใบใหญ่บอดอะครับโอ้โหสุดยอดสุดยอดเลย นี่ครับ นี่เบื้องหลังการถ่ายรูป ถ่ายคลิป
ครับตอนนี้เบาแจ็คก็ผ่านจุดคัดกรองตรวจจุดคัดกรองเรียบร้อยนะครับสรุปแล้วผ่านครับเดี๋ยวเบาแจ็คก็จะไปขึ้นไปข้างบนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวตามเบาแจ็คขึ้นไปนะครับเดี๋ยวเก็บรูปแถวๆนี้ก่อนเนอะ
มือกล้องดีจังเลยมีมือกล้อง
จุดมุมที่เบาแจ็คยืนกันอยู่ตรงนี้นะครับเป็นจุดที่เปิ้นนิยมกันมาเช็คอินเนาะแล้วก็มาถ่ายรูปกันตรงเนี้ยเป็นจุดไฮไลท์เลยนะครับ นี่แหละครับวิถีไบเกอร์นะครับเจอที่ไหนสวยๆงามๆนะก็ต้องจอดแวะถ่ายรูปก่อนเนาะเก็บเป็นที่ระลึกแล้วก็เอามาฝากให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเนาะว่าตรงไหนตรงไหนสวยงามอะเนาะ
ครับตอนนี้เราจะขึ้นไปอยู่ไปข้างบนนะครับตรงสันบนเขื่อนนะครับ ตอนนี้เวลา 10:46 นาทีนะครับ
สำหรับท่านผู้ชมนะขึ้นมาแอ่วขึ้นมาเที่ยวข้างบนนะครับก็อย่าลืมนะครับเตรียมหมวกนะครับเตรียมร่มมาด้วยนะครับถ้ามาเวลาตอนนี้นะครับเวลาตอนเที่ยงๆนี่มันจะฮ้อนเนาะ ก็เอามาเพื่อป้องกันแสงแดดนะครับท่านผู้ชม
ได้เล่นของอีกแล้ว แต่ไม่เล่นดีกว่าเพราะมันมีใบไม้แห้ง อันตราย <laughs> นี่ไงหมายเลข3 <laughs> ข้างบนนี้เย็นหน่อย ตรงบนเขื่อนบนสันเขื่อนนี้เขาก็มีกิจกรรมนะครับนั่งเรือนะครับแล้วก็นั่งรถชมบนสันเขื่อนนะครับ บ่าวแจ๊คเคยนั่งแล้วนะครับ วันนี้บ่าวแจ๊คแค่มาเก็บภาพแล้วก็มาถ่ายรูปแค่ช่วงตรงสันเขื่อนนะครับท่านผู้ชม
ครับผ่านมาแล้วนะครับอดใจบ่ได้ครับต้องมาเก็บภาพให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะรถงามขนาดพอเนี่ยอันนี้ล้านป่ายนะเนี่ยล้านป่ายนะครับเหมาะขนาดเลยนะครับบ่ต้องกลัวล้มเนาะมันมี3ล้อ <laughs> เนี่ยครับแต่ละคันแต่ละคันโอ้โหโอ้โหเป็นดีไข่ครับรอ บ่าวแจ๊คก็เลยมาจอดตรงเนี้ยครับมาลบลมสักหน่อยหนึ่งเนาะให้น้องดำกับน้องขาวพักผ่อนสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวบ่าวแจ๊คก็จะไปเก็บบรรยากาศข้างล่างตรงริมเขื่อนมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเนาะครับ
โอ้ ว่าน้ำพุไม่เปิด น้ำพุไม่เปิด โอ้ย รุ่นนั้นพี่มานั่งไปถึงนู่น
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can. Surrender to you. Take me in your arms and hold me.
ถ้าเหตุการณ์มันปกติเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแถวเนี่ยบริเวณนี้นะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันเต็มเนี่ยครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันเป็นจุดที่สวยงามด้วยเนาะเป็นมุมที่ได้องศาได้งามงามอะครับ แล้วก็ตรงช่องแคบตรงนู้นน่ะตรงนู้นเห็นก็ตรงเขาระหว่างเขาตรงนั้นครับที่นั่งเรือเนาะนั่งเรือไปชมและตรงนู้นน่ะมีน้ำตกด้วยนะครับ ชื่อน้ำตกอย่างนี้นะแจ็คเบาแจ็คก็ลืมละลืมชื่อแล้วนะครับท่านผู้ชมมันมีน้ำตกสวยงามเหมือนกันนะครับมันเป็นแบบลำธารนะครับ ตอนนั้นเบาแจ็คนั่งเรือไปนะครับเปิ้นคิดค่าบริการเนาะหัวละ200บาทนะครับใช้เวลาเดินทางตรงนู้นแล้วก็แวะเที่ยวนู่นเที่ยวนี่นะครับประมาณก็ชั่วโมงกว่าๆนิดนึงนะครับ เนี่ยดูที่ท่านผู้ชมดูเขื่อนเขื่อนเนี่ยยาวที่สุดของประเทศไทยเลยนะครับ
With your love, find my rest and I can see you lead me. You make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this love can make my heart beat. You hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will fill my heart like you do. And there's no more fears left in me. I can see you.
หลังจากเที่ยวตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวทริปต่อไปนี่นะเบาแจ็คก็จะไปที่เขาใหญ่เนาะจะไปเที่ยวน้ำตกเหวสุวัตนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวตามไปด้วยกันเนาะคลิปหน้านะครับสำหรับ การไปเที่ยวบนเขาใหญ่นะครับ
นักท่องเที่ยวจะเบาบางไปนิดหนึ่งวันนี้เป็นวันธรรมดานะครับ ก็มีไบเกอร์สมานนะครับเป็นผู้นำทางนะครับ คนที่ใส่เสื้อแดงอยู่ข้างหน้าเนี่ย <laughs> รีบมองเสื้อเลยว่าตัวเองเสื้อแดงว่าเสื้อดำ <laughs> แล้วก็ สาวรินนะครับนั่นไบกี้นะครับ อันนี้ก็บ่าวแจ็คพาตลอนนะครับ โอ้โหตรงนี้เสียวน่าดูเลยอ่ะ เออ นะครับโอ้โห วิวงามนะครับท่านผู้ชมเนาะ นี่แหละคือนครนายก เมืองนครนายกสวยงาม เนี่ย สองฝั่งเลยนะครับท่านผู้ชม
สำหรับคลิปนี้บ่าวแจ็คเอาไว้เพียงเท่าอี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามคลิปบ่าวเหนือแจ็คพาตะลอนมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณนะครับกำลังใจทุกคลิกทุกคลิกเลยนะครับสำหรับคลิปหน้าตามบ่าวแจ็คไปดูคลิปเขาใหญ่นะครับ